ค่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะมาดูความเดือดร้อนของคนในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีกันบ้าง เพราะว่าในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีเนี่ยก่อนหน้านี้นะคะปี 2554 ก็เกิดน้ำท่วมใหญ่นะคะในหลายพื้นที่ถนนหนทางก็มีความชำรุดทรุดโทรมนะคะในปีนี้ก็เลยมีการทำถนนใหม่หลายเส้นทางเหมือนกันในจังหวัดปทุมธานีแต่ว่าถนนที่นำมาให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะคะเป็นถนนสายลำลูกกาที่จะเข้าวัดลาดสนุนคือทำยังไม่เสร็จ
โอ้โฮ
แต่ว่าไม่มีป้าย
นี่ว่าเสร็จแล้วตกใจ
ยังไม่เสร็จคุณอายายังไม่เสร็จแล้วแถมในตอนกลางคืนเนี่ยไม่มีป้ายไม่มีไฟอะไรเตือนเลย
<chuckles> ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
มันก็เลยทำให้ประชาชนที่เขาสัญจรไปมาในถนนเส้นนั้นเนี่ยบางคนมองไม่เห็นนะคะ
อืม
ได้รับบาดเจ็บนะคะไปหลายรายเหมือนกันเขาก็เลยร้องเรียนมาปรากฏว่าคือผู้รับเหมาเนี่ยคือทำงานช่วยๆอ่ะ
ค่ะ อืม ทิ้งงานเลยบางทีนะคะแล้วก็ทำให้ตรงนี้นะคะตรงทางเข้าวัดลาด สนุนตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเนี่ยโอ้นี่ดีไม่มีใครบาดเจ็บถึงขั้นเสียชีวิตนะคะไปตรวจสอบเรื่องนี้กันนะคะกับท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองคูคตคุณวีรพจน์ปานนุ่มค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านรองคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านรองพอจะ
ครับ ครับ
ทราบเรื่องแล้วใช่ไหมคะถนนสายลำลูกกาที่เข้าวัดลาดสนุนที่มีปัญหาคือชาวบ้านเขาร้องเรียนมาว่าตอนกลางคืนเนี่ยไม่มีป้ายแจ้งเตือนทำให้หลายคนเนี่ยได้ประสบอุบัติเหตุแล้วก็บาดเจ็บไปหลายรายแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
และทราบแล้วก็คือว่า ผู้รับเหมาของเราเนี่ย เขาได้เอาเครื่องมือเพิ่งจะเอาเครื่องมือไปลง
ค่ะ
แต่เหตุเกิดที่ว่าเกิดมีรถชนและเสียชีวิตเนี่ย
ค่ะ
คือมัน เขาวิ่งอยู่เลนกลางนะไม่ได้วิ่งเลนที่เราซ่อม
ค่ะ
อ๋อตอนนี้
อ่า
ขออภัยค่ะตอนท่านรองนายกตอนนี้นี่มีคนเสียชีวิตด้วยใช่ไหมคะอุบัติเหตุ
ใช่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 เพราะว่า จังหวะที่ไปดูเหตุการณ์และได้สำรวจ พื้นที่แล้วอะ กรณีก็คือว่าถนนที่เราซ่อมเนี่ยอยู่เส้นริมสุดเลย
ค่ะ
เส้นริมสุดเลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
และอีทีนี้ก็คือว่า ไอ้ที่มันเกิดอุบัติเหตุเนี่ย มันไม่ได้นั่นมันไปสะดุดอะไรไม่รู้แล้วมันก็เลยไปชนรั้ว
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ตรงที่ทำไม่ได้นั่นนะไปชนรั้วแล้วก็ดอนออกมา
ค่ะ
อืม
กระดอนออกมาชนรั้วแล้วกระดอนออกมาช่วงเวลาเที่ยงคืนนะ
ค่ะเอ๊ะค่ะ
ค่ะ
อ๋อใช่
ค่ะเอ๊ะท่านรองคะ
แต่ไม่ได้เจอไม่ได้เกิดไอ้ตรงที่นั่นนะ
ค่ะ
ค่ะแต่ท่านรองคะมีเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาเหมือนกันเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ศาลปกครอง
อ่า
เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าคือขี่รถจักรยานยนต์มาในเลนซ้ายสุดเนี่ยแหละ เลนที่มีการซ่อมแซมแต่เพราะว่ามันไม่มีไฟแจ้งเตือนอะไรเลยมองไม่เห็นก็เลยได้รับบาดเจ็บไป
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
เพราะเพียงแค่เมื่อวานนี่เพิ่งช่างเขาเพิ่งจะลงไปทำนะเพราะเพียงแต่จะเพิ่งจะเอาเครื่องมือไปลงเพียงแต่นั้นเองก็เริ่มจะออกแต่วันนี้ตอนนี้ได้ดำเนินการทำเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้ว
ตรง ค่ะ
ค่ะแต่มันมีประเด็นนี้ค่ะรองนายกว่า
ค่ะ
ตอนทำเนี่ยนะคะนี่เป็นโครงการของเทศบาลใช่ไหมคะ
ของผู้รับเหมาครับ
ของผู้รับเหมาที่จะรับจ้างงานมาจากเทศบาลถูกไหมคะ
ครับครับครับ
ค่ะแต่ทีนี้คือประเด็นก็คือว่าการก่อสร้างเนี่ยล่าช้าก็ว่ากันไปแต่ว่าตอนทำเนี่ยได้มีการทำเครื่องหมายกั้นพื้นที่เตือนให้ผู้ขับรถทราบไหมคะ
มีครับมีครับ
ค่ะแต่ดูในภาพเนี่ยก็ไม่เห็นมีการกั้นเท่าไหร่นะคะกั้นไว้ตลอดหรือเปล่าคะ
มีครับมีครับมีครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันชัดเจนแค่ไหนยังไงคะถึงทำให้คนเนี่ยมีคนที่ไม่เห็นแล้วก็สะดุดกับตรงช่วงนี้พอดี
นะ กรณีเราก็ให้กับผู้รับเหมาเนี่ยคือการมีก่อสร้างเนี่ยเราจะให้ผู้รับเหมาเนี่ยทำเป็นแนวกั้นห่างประมาณร่วม500 เมตรฮะเตือน
ค่ะ
ค่ะ
ก่อน
ค่ะ
ครับนะ
ค่ะแล้วเขาทำไหมคะ
ทำครับทำครับ
ค่ะแต่จากภาพที่ผู้สื่อข่าวส่งเข้ามานี่ไม่มีป้ายไม่มีอะไรแจ้งเตือนเลยนะคะแนวกั้น
ค่ะ โล่ง
มี
ก็ไม่มีนะคะท่านรอง
หมดเลยค่ะ
มีครับมีครับ
คะ เออ
เพราะเขาถ่ายคงถ่ายตรงที่มันไม่มีอะดิแต่ก็คือระยะทางตั้ง500 เมตรนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือต้องตั้งเอาไว้ให้อยู่แล้วครับเตือนไว้ก่อนก่อนที่จะถึงที่ก่อสร้างนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ล่าสุดนะคะท่านรองนายกทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกว่าจะสืบสวนสอบสวนหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าผู้รับเหมานะคะมาแจ้งข้อหาค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เขาเรียกไปยังไงจะไปชี้แจงยังไงคะ
อะไรนะฮะ
จะพร้อมชี้แจงไหมคะว่าเจ้าหน้าที่เองก็บอกว่าพอคนร้องเรียนมาเยอะๆแล้วกระทบกับคนใช้รถใช้ถนนเนี่ย
ครับ
อาจจะต้องไปเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่าไปเรียกเทศบาลด้วยนะคะแล้วก็มีผู้รับเหมาไปรับฟัง
ครับครับ
ข้อหาที่บอกว่าไม่ทำเครื่องหมายเตือน ล่วงหน้าให้กับผู้ขับขี่อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
หมายถึงว่ายังไงนะลองตอบถอนไม่ค่อยชัดเลย
คืออย่างนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะมีการแจ้งข้อหาสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็รวมทั้งผู้รับเหมาที่ไม่ทำเครื่องหมายเตือนล่วงหน้าให้ผู้
อ๋อค่ะ
ครับ
ขับขี่ทราบทีนี้พร้อมที่จะชี้แจงไหมคะถ้าเกิดถูกมีการตั้งข้อกล่าวหาเนี่ยค่ะ
พร้อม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 ครับพร้อมที่จะมีการชี้แจง
อืมค่ะ
ค่ะ
สำหรับโครงการนี้ค่ะการซ่อมแซมถนนเส้นนี้เนี่ยจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่คะ
ผมยัง ถ้าควรนะครับเพราะว่ามันเพิ่งจะ เริ่มมีการนั่นอยู่ฮะ
ค่ะ
ค่ะยังระบุข้อ กำหนดเวลาแล้วเสร็จยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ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 
อ๋อค่ะแต่ว่าเบื้องต้นพอมีคนร้องเรียนอย่างนี้จะมีการกั้นเพิ่มเติมอะไรให้เห็นชัดกว่าเดิมอีกไหมคะ
มีครับมีการทำป้ายติดป้ายเตือนเพิ่มเติมมีไฟมีอะไรให้เรียบร้อยเลยครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ยังไงรบกวนทางท่านรองนะคะลองเข้าไปสำรวจในพื้นที่นะคะในช่วงกลางคืนนิดนึงนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คะท่านรองคะ
ครับครับ
ค่ะฝากด้วยนะคะ
ครับครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดี
ค่ะเป็นตัวแทนนะคะของเทศบาลนะคะ
ค่ะ
คูคตนะคะที่คนเนี่ยร้องเรียนกันไปเพราะว่าคือเมื่อกี้ในภาพมีหลักฐานเห็นว่ามีแผลจริงๆเพราะล้มจริงเจ็บจริงนะคะ
เออ นะคะ ทั้งแขนทั้งขาเลยที่ได้รับบาดเจ็บเพราะว่าโอ้โหมัน คุณนยาเห็นไหมก้อนกรวดอ่ะ
เห็นค่ะ
คือถ้าล้มลงไปเนี่ย เนื้อหุ้
เนื้อหุ้มเหล็ก
มกระดูกเนื้อหุ้มเหล็กนะมันยังไงมันก็ต้องเจ็บอยู่แล้วอ่ะ
เนื้อหุ้มเหล็ก คือประเด็นที่กำลังจะดูก็คือพยายามมองที่ผู้สื่อข่าวไปถ่ายเนี่ยภาพนี้นะคะ
ค่ะ
ว่ามีที่กั้นไหมที่บอกไหมก็ไม่เห็นเขาออกเลยคะหรือยังไง
ดิฉันก็ไม่เห็นนะ
ค่ะ ทางรองนายกนะเทศมนตรีเนี่ยนะของเทศบาลเมืองคูคตเนี่ยบอกมี เดี๋ยวคงจะต้องอย่างที่คุณจิรวรรณบอกรบกวนท่านไปดูหน่อยนะคะว่ามีหรือเปล่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเกิดมีรายต่อไปมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้แล้วบอกมีคนเสียชีวิตด้วย
ค่ะ เพราะท่านยืนยันว่ามี
ค่ะ
นะคะแต่ว่าอยากจะให้ท่านลองไปดูนิดนึง
ค่ะ
อ่ะ
เอาไปเรื่องท่องเที่ยวกันหน่อยนะคะเรื่องเบาๆเรื่องสีสันนะคะที่จังหวัดสตูลภาคใต้เนี่ยพาไปเที่ยวเพราะว่าที่นั่นเขาจะมีการจัดงานมหัศจรรย์สันหลังมังกรนะคะเพื่อเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆในท้องทะเลอันดามันค่ะให้ประชาชนไปสัมผัส
ค่ะ
กับธรรมชาติอย่างเต็มที่นะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลคุณเหนือชายจิระอภิรักษ์ค่ะก็เป็นประธานเปิดงาน ทั้งโครงการ งานกีฬามหาสนุกมหัศจรรย์สันหลังมังกรครั้งที่ 1 ประจำปีนี้ค่ะที่ร่วมกับในอำเภอเมืองสตูลหัวหน้าส่วนราชการชุมชนด้วยนะคะมาจากบ้านบากันเคย แล้วก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่บริเวณหาดเกาะหัวมันนะคะที่ หมู่ 1 ตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองค่ะก็มีการนะคะจัดงานที่ดูแล้วอยากจะไปจริงๆนะคะคือสีสันสนุกสนานคลึกครื้นนะคะบริเวณหาดที่นั่นสวยงามจริงๆด้วยค่ะ
ค่ะก็กิจกรรมนะคะก็มีทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่คลั่งไคล้ชื่นชอบทะเลต่างเข้ามาร่วมชมทัศนียภาพชายฝั่งทะเลนะคะโดยเฉพาะสภาพท้องทะเลแหวกนะคะที่ชาวบ้านเนี่ยในพื้นที่ต่างนิยมเรียกกันว่าสันหลังมังกรนะคะ
นี่ ค่ะ ค่ะ
มองดูแล้วมีความแปลกแล้วก็ มหัศจรรย์ซึ่งในประเทศไทยมีอยู่แห่งเดียวที่จังหวัดสตูลนี้นะคะ
ดิฉันขออวดนิดนึงนะคะเคยไป
ค่ะ
<laughs> ทะเลแหวกแต่เป็นคนไม่ค่อยจำพิกัดว่าไปจังหวัดไหนก็ไปหลายๆจังหวัดทั้งสตูลกระบี่ตรังนี่แหละค่ะแล้วไปมาแล้วทะเลแหวกคืออย่างนี้คุณจิรวรรณ
ค่ะ ค่ะ
บางช่วงน้ำขึ้นก็นั่นไปก็มีน้ำเข้ามานะคะแต่ว่าพอน้ำลดลงไปเนี่ยโหสวยงามเหมือนเป็นเกาะ แล้วก็มองเหมือนอยู่กลางทะเลเหมือนไปยืนบนผิวน้ำได้นะคะสวยจริงๆค่ะ
ค่ะก็ไปยืนอยู่แล้วก็มีน้ำอยู่สองฝั่งใช่ไหมสองฝั่งของคุณ
สองข้างค่ะค่ะ
นะคะอันนี้ก็เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะคะที่เขาจะมีการจัดงานใครช่วงหน้าร้อนๆแบบนี้ร่างกายต้องการทะเล
ค่ะ
ควรจะไปนะ
ค่ะไปเที่ยวกันได้นะในช่วงฤดูร้อนนะคะ เกาะหัวมันนะคะมีเกาะราบสันทรายที่อยู่นอกฝั่งด้วยนะคะงานมหัศจรรย์สันหลังมังกรไปดูให้เห็นกับตาเพราะว่ามีกิจกรรมเยอะแยะเลยนะคะกิจกรรมบริเวณชายหาดเนี่ยโหมีมากมายเลยค่ะ
ค่ะ มาอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนหนทางเนี่ยมีหลายพื้นที่เหมือนกันนะคะที่เขามีการเตือนทั้งโค้งอันตรายนะคะจุดล่อแหลมจุดเสี่ยงภัยต่างๆที่จังหวัด
ค่ะ
แม่ฮ่องสอนอำเภอแม่เสรียงก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะคะที่มักจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะประจำทุกๆปีเนี่ยเขาก็เลยจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่เขาจะ
ค่ะ อืม
ถือว่าจะต้องมาทำพิธีเพื่อที่จะปัดเป่าเพศภัยพยันตรายแล้วก็สิ่งชั่วร้ายนะคะตามทางแยกกว่า10จุดในพื้นที่ของอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพราะมันเป็นความเชื่อ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนเชื่อว่ามีวิญญาณอยู่นะคะไม่ไปไหนใครที่เสียชีวิตอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ย
อืม
ก็จะมีตัวตายตัวแทนบ้างละหรืออะไรบ้างละนะคะก็เลยเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาของคนในชุมชนนะเขาเรียกว่าสืบฮีดสารหอยนะคะหรือว่าทำพิธีสวดกองหรือบางคนก็เรียกว่าสูตรกองนะคะเพื่อขจัดปัดเป่าเพศภัยพยันตรายสิ่งชั่วร้ายแล้วก็เป็นการปลดปล่อยวิญญาณตามทางแยกกว่า10จุดนะคะก็มีทางรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่เสรียงค่ะคุณอินนะคะนันทสมบูรณ์พร้อมผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็ตัวแทนชาวบ้าน9ชุมชนเขานำน้ำขมิ้นส้มปล่อยแล้วก็ตะแหลวนะคะใบไม้มงคลในการขับไล่ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายอย่างเช่นใบหนาดใบมะตันนะคะหญ้าคาพร้อมทรายมาร่วมพิธีสูตรกองการสวดปริยัติตามบริเวณสี่แยกตามแจ่งหรือว่าถนนสายต่างๆในเขตพื้นที่9ชุมชนก็ทำทั้ง4ทิศเลยนะคะกว่า10จุดมีพระสงฆ์4รูปทำพิธีส่งเคราะห์แล้วก็เจริญพระพุทธมนต์นะคะทั้งนี้เนี่ยเขาเชื่อว่าจะเป็นการปัดเป่าเพศภัยพยันตรายวิญญาณที่เสียชีวิตนะคะที่ตายอยู่ตรงนี้และไม่ได้สูตรการถอนวิญญาณบนถนนที่เกิดจากอุบัติเหตุมาตลอดทั้งปีปลดปล่อยให้เหล่าวิญญาณทั้งหลายเนี่ยไปผุดไปเกิดนะคะแล้วก็ชะล้างสิ่งไม่ดีไม่งามและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้านและชุมชนโดยชาวบ้านเชื่อกันว่าเมื่อทำแล้วก็จะเป็นการเสริมชะตาบ้านเมืองให้อยู่เย็นเป็นสุขปราศจากปัญหาโรคภัยไข้เจ็บนะคะสิ่งชั่วร้ายต่างๆให้หมดสิ้นไปค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ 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 การสวดกองหรือว่าสูตรกองนะคะเป็นพิธีที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะแต่ว่า อย่างพวกเราเนี่ยก็ต้องตั้งใจขับรถอย่าประมาทด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปกันที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะที่นั่น มีกลุ่มขบวนการที่อ้างชื่อนะคะไปหลอกเอาเงินค่าลิขสิทธิ์กับพ่อค้าแม่ค้าปรากฏว่านะคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยกลับเป็นท่านผู้ว่านะของเมืองย่าโมเลยนะคะเพราะว่ามีคนไปอ้างชื่อกวาดล้างสินค้าลิขสิทธิ์ละเมิดลิขสิทธิ์แล้วก็สินค้าไม่ได้มาตรฐานมอก.พร้อมสินค้านำเข้าไม่เสียภาษีค่ะเพื่อรีดเอาเงินจากพ่อค้าแม่ค้า
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยทางผู้ว่านะคะ คุณวินัยบัวประดิษฐ์เนี่ยฝากมาบอกเลยนะคะถ้าพบว่าใครมีพฤติกรรมแอบอ้างนะให้ จับทันทีเพราะว่าท่านไม่ได้ไปดำเนินการอย่างนั้นนะคะ ก็เป็น กรณีนี้นะคะที่มีการออกมาชี้แจงนะคะว่า มีกลุ่มตรงนี้จริงๆที่ไปแอบอ้างนะคะ โดยทางคุณวินัยบัวประดิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเองนะคะก็นะบอกว่ามีการรับร้องเรียนนะคะต่อเนื่องเลยนะคะมีกระบวนการแอบอ้างคำสั่งของผู้ว่าจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็อีกคนหนึ่งที่โดนก็คือทางผู้บังคับการตำรวจนะคะจังหวัดนครราชสีมาให้ไปกวาดล้างสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์และสินค้าไม่ได้มาตรฐานนะคะหรือว่าไม่มีใบอนุญาตนำเข้าที่ขายในตลาดนัดตลาดเปิดท้ายห้องแถวแล้วก็ข้างถนนเนี่ย เรียกเก็บเนี่ยโหรายละ10,000 ถึง 50,000 บาทเลยนะคะ
ค่ะก็เขาจะดูตามมูลค่าของสินค้าที่ตรวจพบด้วยหากไม่จ่ายก็จะถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมายนะซึ่งจะต้องเสียค่าปรับนับแสนบาทรวมไปถึงอาจติดคุกด้วยนะคะจึงมีผู้ประกอบการนับ10รายหลงเชื่อแล้วก็ทำให้ขบวนการนี้ย่ามใจตระเวนหากินด้วยพฤติกรรมดังกล่าวนะคะทางท่านผู้ว่านครราชสีมาก็เลยชี้แจงให้ทางหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรทั้ง52แห่งสังกัดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่ได้มีคำสั่งดังกล่าวหากพบขบวนการแอบอ้างก็ให้แจ้งให้ทางผู้ว่าทราบพร้อมจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายให้เด็ดขาดด้วยนะคะ
ค่ะ ถือว่านะขนาดท่านผู้ว่ากับผู้การ <laughs> ยังโดนเลยทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่ากลุ่มคนนี้ก็ต้องไปแอบอ้างว่าเป็นทีมงานของผู้ว่าหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบ
ค่ะ เหิมเกริมมากนะคะก็ขอให้จับกลุ่มแล้วก็กวาดล้างพวกหลืบภัยสังคมนี้ให้ได้โดยเร็วค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้ามีคนไปบอกว่าขอเรียกเงินเก็บนะค่าลิขสิทธิ์เนี่ย10,000 ถึง 50,000 บาทนะคะ ก็ ต้อง บอกไว้ก่อนนี้ค่ะทางผู้ว่าเนี่ยไม่ใช่นะไม่ใช่ทีมนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องไปจ่ายเงินแต่ว่าแอบมาแจ้งความได้เลยนะคะ
คือเข้าใจว่าน่าจะมีผู้มีอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคุณนยาเพราะว่าไม่อย่างนั้นคงไม่เหิมเกริมขนาดนี้อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลเหมือนกันคุณนยา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็คือมันจะมีปัญหาเรื่องของแก๊งกู้เงินนอกระบบเหมือนกัน
ค่ะ
หลายๆจังหวัดมีปัญหาเยอะมากนะคะจนตอนนี้ทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพลตำรวจโทชัดกุลดิลกนะคะได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดแจ้งไปยังอำเภอนะคะโดยศูนย์อำนวยความเป็นธรรมอำเภอเป็นหน่วยงานรับผิดชอบที่จะเอาจริงเอาจังแล้วก็ปราบปรามกลุ่มบุคคลที่ปล่อยเงินกู้นอกระบบนะคะเพราะว่าวิธีการเนี่ยพอ ให้เงินกู้แล้วปล่อยเงินกู้แล้วนะคะจะใช้วิธีทวงหนี้โดยวิธีการข่มขู่จะเอาชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะคะถือว่าเป็นการเข้าข่ายผู้มีอิทธิพลแล้วก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายที่ผ่านมากระทรวงมหาดไทยก็ได้รับเรื่องร้องเรียน